เฮ้ยนี่อ่ะเนี่ยปลาซิวที่ไหนเนี่ยหมอใหญ่เนี่ยปลาหมอเนี่ย
นี่ไง นี่ไง โอ้
โอ้บอกปลาซิวเนี่ยโอ้โห
โอ้ยช็อตเฮ้ยหมอ
โอ้โห
โอ้ย
เนี่ยผมบอกแล้ววิ อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเนาะ
สุดยอดด้วย
ได้ปิ้งแน่
เอาเรื่องเฮ้ยโดน
อืม ได้ปิ้งแน่นอน
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องเทพสามฤดูอีกนะครับผม <laughs> วันนี้มา ล่าปลาเล็กกันนะครับตกกันแบบบ้านๆ ใช้คันไม้ไผ่นะครับวันนี้ หาตกกันตามข้างถนนแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็มาสามคนนะครับ นี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ท็อปฤดูฝนครับ
<laughs> นี่คนนี้เสียฟอกนะครับ <laughs> ยังไม่ทันลงเบ็ดก็ขำแตกแล้วนะฮะ ไปครับเดี๋ยวเข้าหมายกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาเข้าหมายแล้วนะครับริมทางเลยครับวันนี้ตกกันแบบบ้านๆครับผม เข้าหมาย อุ๊ย
นี่ไงนี่ไง
มาแล้วครับ ตัวแรกครับผม เสียฟอกเปิดก่อนเลยครับงานนี้ <laughs> ปลาหมอแล้วครับหนึ่งแต้ม ไซส์เล็กอย่างนี้เดี๋ยวเอาไปทำเหยื่อธงปลาช่อนนะครับผม ถือว่าได้เหยื่อครับอย่างนี้
น้ำหน่อยบ้าง
ใส่น้ำหน่อยใส่น้ำหน่อย ครับต่อไปก็เป็น ท็อปฤดูฝนนะครับ เป็นทางของเขาครับเขาจะเสียนนะฮะในฤดูฝน ลงไปปุ๊บก็ยกปั๊บทันทีเลยนะครับ
ติดปักบุ้ง
แต่ไม่ได้มีปลามีอะไรอะ โอ้เสียบโอ้ยหลุดนะฮะ
เฮ้ย โอ้ ติดเลยอ่ะ
ของมึงมันตื่นเลยว่าไอ้ยาย โอ้ยโดนอุ้ยโอ้ย อ๋อมาอีกครับ โอ้อย่างนี้ หวานเจี๊ยบครับเสร็จเสียฟอกหมดครับอย่างนี้ ท็อปฤดูฝนยังสร้างชื่อไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้ ตอนนี้มีแต่เสียฟอกครับผม โดนไปสองหน่วยแล้ว เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย โอ้โหลูกปลาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทำเหยื่อได้
ทำเหยื่อทำเหยื่อได้อยู่อย่างนี้ ไซส์เล็กๆอย่างนี้ก็ไปทำเหยื่อต่อได้นะครับ เป็นการต่อยอด <coughs> เดี๋ยวถ้าเกิดได้ตัวใหญ่นี่ก็ได้ปิ้งแน่ครับผม
แดงกัดโอ้โหยืนตรงกลางหมดแดงโอ้ อยู่นั่นนะเออเนี่ยเออเนี่ยนั่นนะเออไป เนี่ยว่าแท้นี่
เฮ้ยโดนนี่โดนนี่โดนวิ่งวิ่ง เนี่ยเนี่ยน่ะ โอ้ช่วยดีนะเนี่ย เฮ้ยนี่อ่ะเนี่ยปลาซิวที่ไหนเนี่ยหมอใหญ่เนี่ยปลาหมอเนี่ย
นี่ไง นี่ไง โอ้
โอ้บอกปลาซิวเนี่ยใหญ่นะเนี่ย
ป๋องก่อนป๋องก่อน
โอ้
หมานแล้วหมานแล้ว
มาแล้วมาแล้วงานนี้ บอกแล้ววิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยช็อตเฮ้ยหมอ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
เนี่ยผมบอกแล้ววิ ตาย
ใสสวย
ตัว สวยเลย แหมลองปลาซิวได้โอ้
เสียเลย
เสียเลย ตายหมายเด็ดเลยเนี่ยตัวโตด้วย โอ้โหโหทางนี้เอาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมดด้วย
ตัวนี่เหลือตัว
เฮ้ย เนี่ยอุ้ย
ไอ้อย่างงี้ยังข่อยชัวเนาะ
อย่างนี้ยังพอได้ปิ่งนะเนี่ยไซเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
แหมเอ้ยเนาะ
สุดยอดด้วย
ไหนปิ้งแน่
เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่ต้องส้มตำเนาะส้มตำสักคงเนาะ
อืม พก
จัดจัดอย่างนี้ ไอ้ขา มึงมาทะลึงอะไรกันเนี่ยมานี่ มานี่
หมานจริงๆ
โดนอีกแล้วครับ อุ้ย เอ๊ะเย็นนี้ต้องออกไปปักเบ็ดหน่อยนะมีเหยื่อแล้วตัวเล็กๆนี่ได้เหยื่อ
ไปไป เหยื่อ เดี๋ยวเลย
ได้หลายเหยื่อเลยตัวเล็กๆเนี่ย
หลายๆคันเลยอ่ะ
อืม
ที่บ้านนี่จังหลายตัวใช่ไหม
เฮ้ยโดน อื
อืม
ม
ใส่ปิ้งแน่นอน
ไปงานนี้เสียป๊อกบอกปิงแน่ครับผม
ตำเผ็ดเผ็ด
อืม
ถาดหนึ่ง
ส้มตำแซ่บๆเลยนะ ได้ปะ
ว่า
ปลาใหญ่อีกเหรอ อะไรหย่อนยกหย่อนยก เหยื่อลงไปถึง หน้าดินเลยนะ
สวยอย่างเดียวแล้ว ไปนู่นคงไม่มีปลาซิวมั้ง
มีเหมือนกัน เดี๋ยวไปใส่ตะกัวก็เดี๋ยวกลับไปบ้านเอาตะกัวใส่อะ ไปย้ายหมายน่ะฝาเผานี่ฝา
มาแพ้มาแพ้
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็เสียฟอกก็เตรียมปลาหมอครับผม เตรียมปลาหมอปิ้งครับผม อันนี้ก็ซาวเกลือครับผม
ทีเด็ดเลยครับ
ส่วนท็อปฤดูฝนก็เตรียมตำส้มตำแล้วครับ
โชว์ความร้อนหน่อย
ความล้อเนี่ยล้อ
นู่นนู่น นู่นนู่นร้อนนู่น
เจ๊เป็นใครน่ะ
แม่แม่
<laughs> แม่ใคร
แม่ตอง
<laughs> ครับแม่ตองก็แม่ตอง เออเข้ากล่องหน่อย <laughs> เดี๋ยวนั่งกินด้วยกันนะเจ๊อะ
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ เสียฟอกก็เริ่มขึ้นแผงแล้วนะครับ ปลาหมอสดๆครับ ที่ไปล่ากันมาเมื่อสักครู่ ตอนนี้ก็ขึ้นเตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถ้าตามลำลำปากหน่อย
เออ
ลำลำลำ
วันนี้เลือกใช้เป็นปูอะไรครับเนี่ย
ปูใบไม้ฮะ
กินได้อะใบไม้
ได้
ไหนลองอะ
แต่ทำแบบนั้นอาจจะกินไม่ได้
<laughs>
มามามา
แสบปะเนี่ยแสบแหนวเอา
แซ่บแซ่บ
โหยปลาร้าโคตรหอมอ่ะ
เค็มไปมั่งนะมึง
ครับเดี๋ยวมารอรับประทานพร้อมกันนะครับ
มาครับแซ่บ
ลุย
อย่างเงี้ย ไม่รอแล้วนะ
หืม มาถึงก็จวงหอยกันเลยนะ
ของแสบของแสบ
อืม
บ่งบอกถึงนิสัยเลยนะหยิบเป็นอันแรกเลยเนี่ย
ตรงไหน
อืมเนี่ยตรงหัวมันเลย
ตรงไหนเลย
ไหนเอาตาออกเป็นวะน่ะ
อืม
ไหนอะตาอยู่ตรงไหน
อืม
ไหนครับ อยู่ไหนครับ
<laughs>
อืม
หาตาไม่เจอครับผม
อืมนั่นแหละ
นี่นะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ อืม
ไปบ่เอา
ครับผมหอยเชอรี่นี่ก็ต่อตาออกก่อนนะครับ
โอ้ อร่อยเลยอะ
เฮ้ยแล้วไม่โดนนี่ก่อนนะเฮ้ย ตาย
<laughs>
ตะกึมก่อนนี่
แก่ข้าวแก่ข้าว
อันนี้ก็เป็นน้ำมะตูมนะครับ
อ่า
<laughs>
มามา
มามามาลอยลอย
อืม
อืม
กึบกึบ
แน่น่าแสบเลยนะ
อืม
ไม่ได้ล้างดินออกอะ
<laughs>
บัง
ฮะกึบยิงฮะ
แล้วว่าต้องขอไว้กึบด้วยคนแล้วมั้งเนี่ย
มาครับมาครับ
<laughs> อืม อันนี้ก็ลวนแบบบ้านๆเลยนะครับ
หมดนะ อืม
โอ้ย
อ่าหมดนะ
ปลูกเองเนี่ยมะละกอใช่ไหม
ปลูกเองครับ
อ่ะ
ปลูก ที่บ้านมีเยอะ
แล้วตอนนี้มีปะ
หมดแล้วครับ
<laughs> จะแบ่งสักลุงเนอะ
อืม อืม
จบอย่างเดียวแล้ว
ผักเนี่ยกินไม่ได้เนี่ย กินแล้วคัน
นะ
ผักบุ้ง
กินแล้วตับจะแตก <laughs> จะกินอะไรกิน อ๋อ หนังนุ่ม
หนอนบุ้งนะ
ตอนนี้ตากล้องก็ไม่ไหวแล้วครับขอไปชิมด้วยคนนะครับผม
เบาก่อน
ปลาปลาสุกยังน่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
มีสุกยังสุกขึ้นมาใส่จานเลย
เย็นเลยครับ
อืม
เหลือน้อยอะกินหมดไปเนี่ย
กินเป็นเตาอะ อืม แซ่บจริง เผ็ดว่ะ
รอปะเนี่ยพี่ใส่หมวกแบบ
เหรอ
หมวกผมเป็นขั้นเป็นตอนแบบ
ลองหอยเข้ามาไง โอ้ยตัวนี้ไข่แดงเลยอ่ะ โอ้ย อืม
อืมอืมมา ของเราเองมีเยอะ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวต้องเอาลูกตาออกก่อนนะครับ
งั้นกินไม่กินมากไม่ได้นะครับ
ไข่มันกินได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
ได้แน่นะ
ได้ครับ อืมเป็นไงบ้างครับ
แซ่บจริง
โอ้โหนี่ครับ ทีเด็ดนะครับนี่ นี่ครับ ปลาร้าตรงเป็นตัวตัวนี้ครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ครับ อืม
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 ลองปลาดองหน่อยนะ
อืม